ละครสั้น FC เรื่องข้ามมิติ มาลุ้นรัก ตอนที่ 3 มาแล้วจ้า นิกกี้ ถึงเธอจะข้ามมิติมาที่นี่ แต่นิสัยของเธอ ก็ยังร้ายเหมือนเดิม เธอยังไม่คิดจะปรับปรุงตัว เพราะเธอคิดว่า เธอคือซูเปอร์สตาร์ใครๆต่างก็ต้องเอาใจเธอทั้งสิ้น อยู่ที่นี่มันก็ดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องใช้เงิน ร่างนี้ก็รวยไม่เบา ว่าแต่ฉันอยากจะได้สระน้ำเต็มที่แล้วเนี่ย ทำไมยังไม่เสร็จ คนสมัยนี้ทำกันเป็นเดือนเลยหรือไงกัน สมัยเราแล้วก็3 วันก็เสร็จแล้ว ดูสิ จะไปถึงไหนแล้ว เฮ้ย หิวจังเลย เช้านี้อยากจะกินสเต็กจัง ที่นี่เขาจะทำเป็นหรือเปล่านะ สเต็กน่ะ ไหนดูสิ คืบหน้าไปถึงไหนแล้วสระว่ายน้ำของฉัน โอ้โห อะไรกันเนี่ย ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เต่าล้านปีชะมัด แล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จ ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันอยากจะว่ายน้ำ แล้วนั่นทำไมมันเล็กขนาดนี้ อย่าว่าแต่ว่ายน้ำเลย เดินไปเดินมา ก็ถึงขอบสระแล้วมั้ง ไม่ได้ ฉันต้องจัดการ เฮ้ย ใช้คนไม่ได้เรื่องจริงๆ ถ้าเป็นสมัยก่อนแล้วก็ ฉันไล่ออกหมดยกชุดแน่ ไปดีกว่า บ้านหลังนี้ใหญ่สเปล่า ดูสิ เฮ้ย เหนื่อยนั่นเนี่ย สร้างบ้าน ไม่รู้จะให้มันใหญ่อะไรขนาดนี้ เฮ้ย ได้ ต่อไป ฉันจะรีโนเวทบ้านหลังนี้ ให้สวยให้ได้เลยคอยดูสิ นี่ พวกเธอทำอะไรกันน่ะ ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าเอาสระน้ำที่มันใหญ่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 เท่าบ้านเนี่ย พ่อคะ ท่านพ่อ นี่อะไรคะเนี่ย ข้าต้องการสระว่ายน้ำ ไม่ใช่บ่อกบนะคะ ดูสิ เล็กขนาดเนี้ย ใครจะว่ายได้
ถ้ามันใหญ่ พ่อกลัวว่าเจ้าจะจมน้ำนะสิ เอาแค่นี้แหละกำลังดี เข้าใจไหมลูก
ไม่เข้าใจ ข้าไม่อยากได้ ข้าไม่อยากได้ ข้าไม่อยากได้แบบนี้ ข้าอยากจะได้ใหญ่ๆ ใหญ่ หรือว่าท่านจะให้ข้าขุดเอง โอ๊ย บอกให้ข้าพอสักทีสิ ข้าเจ็บไปหมดแล้วนะเนี่ย ทำไมไม่บอกให้ข้าหยุด ข้าเจ็บเข้าใจไหม เฮ้ย ถ้าอย่างนั้น ข้าจะให้เวลาท่านอีก1 เดือน ถ้าสระว่ายน้ำยังไม่เสร็จ ข้าจะหนีออกจากบ้าน เข้าใจไหมคะ ไป แล้วนี่ มีอะไรอีกล่ะ คุณหนูคะ เป่าขออนุญาตไปตลาดก่อนนะคะ เดี๋ยวเป่าจะรีบกลับมาค่ะ ก็ตามใจสิ อยากไปไหนก็ไป ใครผูกขาไว้ล่ะ ว่าแต่ข้าอยากไปตลาดด้วย ได้ไหม คุณหนูอยู่ที่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวข้าก็กลับมาแล้ว มันไกล เดี๋ยวคุณหนูจะเหนื่อยนะคะ ฮะ จริงสิ ฉันเดินไป ชาติไหนมันจะถึงล่ะ แต่ว่าข้าอยู่ที่นี่ ข้าเบื่อนะ ข้าขอไปด้วยไม่ได้เหรอ ไม่ให้ข้าไปอย่างนั้นเหรอ ข้าตามไปเองก็ได้ ดูสิ เจ้าจะไปซื้ออะไร
เฮ้ย ขอให้ออกมาได้ด้วยเถิด ข้าคิดถึงเจ้าใจจะขาดอยู่แล้ว เมื่อคืนที่เจอกัน ข้าไม่กล้าทักเจ้า
เฮ้ย อย่าให้คนอื่นจับได้เลย ไม่อย่างนั้น เราโดนเฆี่ยนหลังลายแน่ นั่น คุณชาย คุณชายคะ ข้ามาแล้ว แท้จริงแล้ว ทั้งสองก็เป็นคู่รักกันที่แอบคบกัน เพราะยังไม่อยากให้พ่อและแม่ของเขารู้
ข้าคิดถึงเจ้าจังเลย ข้าคิดว่าวันนี้จะไม่ได้เจอเจ้าอีกแล้ว เฮ้ย ไป เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปที่แห่งหนึ่ง รับรองเจ้าจะต้องชอบมากแน่ๆ ว่าแต่เมื่อคืนข้าต้องขอโทษเจ้าด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ข้ารู้สถานะของข้าดี ว่าข้าต้องทำตัวเช่นไร ท่านไม่ต้องห่วงไปนะคะ
ถ้ายังไงข้าจะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด เจ้าโปรดเชื่อใจข้าและรอข้าได้ไหม
ข้าเชื่อใจท่าน ข้าจะรอท่าน รอวันนั้น วันที่เราได้อยู่ด้วยกันนะคะ
มันต้องมีวันนั้นแน่นอน ถ้าเจ้าเชื่อใจข้า
เฮ้ย ได้ไง ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก ฉันจะต้องไปเที่ยวบ้าง อย่างน้อย ก็ต้องรู้ว่าตลาดมันอยู่ตรงไหน เผื่อวันหลังข้าจะได้แอบมาเที่ยวบ้าง เฮ้ย เจ้านี่ วิ่งเร็วชะมัดเลย อยู่ทางไหนนั้นเนี่ย นั่น อย่าบอกนะ เจ้า แอบนัดผู้ชายเหรอ มีแฟนแล้วก็ไม่บอก เฮ้ย มันเรื่องธรรมดา ของผู้หญิงนี่นา แต่ว่า สมัยนี้ บ่าว ก็คงไม่ให้มีสิทธิ์แต่งงานสินะ หรือว่ายังไง เฮ้ย นั่น เขาจะไปไหนกันน่ะ อย่าปล่อยข้าไว้คนเดียวได้ไหม เอาข้าไปด้วยสิ
เจ้าจับดีๆล่ะ เดี๋ยวจะตกลงไป เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ คุณชาย ข้าจับแน่น แน่นอน
ที่ข้าจะพาเจ้าไป เจ้าจะต้องชอบแน่ๆ
พวกเจ้า รอข้าหน่อยก็ไม่ได้ ว่าแต่ ผู้ชายคนนั้นเป็นใครกันนะ อยากรู้จริงๆเลย
ถึงแล้ว ที่นี่แหละ ที่ข้าจะให้เจ้าดู มา ลงมา เห็นอะไรหรือเปล่า
อะไรเหรอเจ้าคะ ที่ดิน ต้นหญ้า ต้นไม้
เจ้าเห็นที่ดินตรงนู้นไหม ข้า จะเอาไว้ปลูกเรือนหอ รอเจ้า ว่าแต่ เจ้าชอบหรือไม่
ข้าชอบทุกที่แหละค่ะ ขอให้ได้อยู่กับท่าน ไม่ว่าที่ไหน ข้าก็อยู่ได้ทั้งนั้น
สมแล้ว
สมแล้ว ที่ข้าเลือกเจ้า มาเป็นเจ้าสาวของข้า เจ้าโปรดรอข้าเถิด เจ้าค่ะ
ข้ารักเจ้า
ข้าก็รักท่านค่ะ